สวัสดีครับ นี่คือสัตว์เลี้ยงบ้านมาเจสติกนะจ๊ะ <laughs> ไอ้เหี้ย มันคือ แกอ้าวไอ้เหี้ยเสียงมีบีกูแบตหมด ดูนะครับ ตัวจริงนะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
อะไร
เปล่า เฮ้ย ไปเฮ้ย อืมเดิน เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยไป เดินแล้วเดินแล้วครับ เดินแล้วครับดูดู ค่อยๆย่องครับ นี่ครับ เริ่มตามแล้วครับ มันไม่ใช่จิ้งจกนะครับ มันคือตุ๊กแก ไป ไป นี่ดูครับ มันกลัวส้นตีนผมครับ สังเกตดีนะครับ มันไม่ยอมเปลี่ยนสีนะ เฮ้ย เฮ้ย มึงอ่ะ เออ ครับ มันถูกขังไว้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับ มีแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับ